แก้มบุ๋มพีทมุกดาติ๊กชิโร่ มอบความสุขในงาน บุกกรุบเฟสติวัลอร่อยกรุบหนุบทุกคำ บริษัทหลีหมิงฟู้ดเทคโนโลยี ไทยแลนด์ จำกัดผู้นำด้านการผลิตและจัดจำหน่ายขนมคุณภาพสูงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยมาตรฐานที่สะอาดและปลอดภัย ขยายสู่ตลาดเวียดนาม อินโดนีเซีย กัมพูชา และล่าสุดในประเทศไทยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและความใส่ใจในทุกขั้นตอนเพื่อมอบรสชาติและคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภค ได้จัดกิจกรรมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เอ็ม ดี บุกกรุบปรุงรสรสหม่าล่าและรสทะเลต้มยำ ออกวางจำหน่ายในท้องตลาดในงาน เอ็ม ดี บุกกรุบเฟสติวัลอร่อยกรุบหนุบทุกคำโดยมีคุณหยางเถิงฟางกรรมการบริษัทหลีหมิงฟู้ดเทคโนโลยี ไทยแลนด์ จำกัดเป็นประธานเปิดงาน คุณอำนาจศรีชื่น เฮียเหน่ง ผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทหลีหมิงฟู้ดเทคโนโลยี ไทยแลนด์ จำกัด เปิดเผยถึงกิจกรรมภายในวันนี้ว่า เอ็ม ดี มีผลิตภัณฑ์อยู่ในตลาดขนมที่เป็นที่รู้จักและถือว่าประสบความสำเร็จมากในแง่การขายการสั่งซื้อออนไลน์และออฟไลน์ต่อวัน ทำยอดประสบความสำเร็จเกินคาดหมายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมเปี๊ยะไก่หยองหมูหยอง ขนมปังสอดไส้ ขนมแท่งหนึบล่าเถี่ยว ขนมเค้กไก่หยองสอดไส้ครีม และในปีนี้เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำและเพื่อขยายการรับรู้แบรนด์ เอ็ม ดี ในวงกว้าง เอ็ม ดี ภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ตอบโจทย์คนไทยทุกเพศทุกวัยอร่อยกรุบหนุบทุกคำเผ็ดซ่ากำลังดีคือบุกกรุบปรุงรสสองรสชาติโดยภายในงานนอกจากจะได้เห็นได้ชิมได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ในราคาโปรโมชั่นพิเศษและการมอบรางวัลแล้ว ยังมีเกมและกิจกรรมมากมายพบกับศิลปินดารา ก้านตองทุ่งเงิน วันเดอร์เฟรม ติ๊กชิโร่ มุกดานรินทร์รัก แก้มบุ๋มพีท ปิงปอง แนทกินจุก เจต๊อกแต๊กแรดแซบนัวบันเทิงศิลป์และเหล่าครีเอเตอร์ชื่อดังกว่า สองร้อย คนเข้าร่วมงานซึ่งต้องยอมรับว่า ส่วนหนึ่งที่ทำให้ เอ็ม ดี เติบโตอย่างก้าวกระโดดคือพันธมิตรครีเอเตอร์เหล่านี้โดยมาช่วยสร้างปรากฏการณ์สร้างสีสันให้กับงานด้วยอยากให้ทุกคนลองเข้าไป TikTok Hashtag เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ็ม ดี บุกกรุบเฟสติวัลและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอร่อยกรุบหนุบทุกคำจะได้เห็นโปรโมชั่นดีๆมีเซอร์ไพรส์ตลอดงานณลานกิจกรรมชั้นหนึ่งซีคอนบางแคส่วนแฟนคลับ เอ็ม ดี สามารถพบความอร่อยของ เอ็ม ดี บุกกรุบรสหม่าล่าและรสทะเลต้มยำได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าทั่วประเทศและในปีนี้เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำและเพื่อขยายการรับรู้แบรนด์ เอ็ม ดี ในวงกว้าง เอ็ม ดี ภูมิใจนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ตอบโจทย์คนไทยทุกเพศทุกวัยอร่อยกรุบหนุบทุกคำเผ็ดซ่ากำลังดีคือบุกกรุบปรุงรสสองรสชาติใต้คือบุกกรุบปรุงรสรสหม่าล่าอร่อยเด็ดเผ็ดกำลังดีดีกรีเกรด เอ และบุกกรุบปรุงรสรสทะเลต้มยำอร่อยล้ำเผ็ดกำลังฟินถูกลิ้นคนไทย